คำพยากรณ์ดวงชะตา ราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2569 สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Ami จะพาทุกคนมารับฟังคำพยากรณ์ประจำราศีศาสตร์พลังตัวเลขสากล เพื่อเป็นแนวทางชีวิต ไม่ได้มุ่งหมายดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกรับแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเอง ทุกชีวิตล้วนเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งกาลเวลา ดวงชะตาเปรียบเสมือนแผนที่ที่บอกทิศทางและบทเรียนที่เราจะได้พบเจอ การพยากรณ์มิใช่การกำหนดชะตา หากแต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจ เพื่อให้เราได้เห็นโอกาส ได้ตระหนักถึงข้อควรระวัง และได้เลือกเดินอย่างมีสติ วันนี้ขอเชิญทุกท่านเปิดใจรับฟังคำพยากรณ์ ไม่ใช่เพื่อยึดติดกับโชคชะตา แต่เพื่อใช้เป็นแสงนำทาง ให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มีความหวัง และมีปัญญา เพราะแท้จริงแล้ว ผู้กำหนดเส้นทางชีวิตคือเราเอง ก่อนที่จะรับฟังการพยากรณ์ประจำราศี การทำให้จิตสงบนิ่ง แม้เพียงขณะจิตเดียว หรือช้างกระดิกหู เป็นการสร้างบุญบารมีใหญ่แก่ตนเอง ขอเชิญเพื่อนๆทำจิตใจให้สงบและผ่อนคลายเบาสบาย หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ และให้ตั้งจิตไว้ที่กลางทรวงอก กำหนดสติและรู้สึกไว้ที่บริเวณนี้ ตาภายในให้มองที่ทรวงอกเบาๆ ดูกิริยาอาการเต้นของหัวใจ และรู้สึกทั่วร่างกาย จิตมองไปที่ความว่าง เปิดใจรับฟังด้วยสติตั้งมั่นอยู่ภายใน ฟังด้วยใจเป็นกลาง ไม่เข้าไปตัดสิน หรือให้ความเห็นใดๆ กับเสียงที่ได้ยินนั้น คำพยากรณ์โหราศาสตร์สากล ราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2569 January 2026 พยากรณ์เชิงลึกจากอิทธิพลดาวใหญ่ดาวจร ผสานมุมมองจิตวิญญาณและธรรมะ อธิบายดาวใหญ่และดาวจรประจำเดือนมกราคม 2569 ดาวใหญ่ที่ส่งอิทธิพลหลัก พลูโต ดาวประจำราศีพิจิก ในราศีกุม คือจุดเปลี่ยนรากฐานชีวิต บ้าน ครอบครัว ความมั่นคงภายใน เดือนนี้พิจิกจะรู้สึกถึงการสลัดอดีต การตัดวงจรกรรมเดิมอย่างจริงจัง เสาร์ในราศีมีน หนุนพลังด้านความคิดสร้างสรรค์ ความรัก การแสดงตัวตน แต่ให้บทเรียนเรื่องความรับผิดชอบต่อหัวใจตนเอง พฤหัสบดีในราศีกรกฎ ส่งเสริมโชคด้านการเรียนรู้ การขยายมุมมอง ชื่อเสียงระยะยาว เหมาะกับการต่อยอดธุรกิจ ความรู้ หรือการสอน ยูเรนัสในราศีพฤษภ คือเรือนคู่ครองของพิจิก ความสัมพันธ์และหุ้นส่วนผันผวน เปลี่ยนเร็ว ใครไม่จริงจะถูกคัดออกโดยธรรมชาติ เนปจูนในราศีมีน เปิดประตูจิตวิญญาณ ความรักแบบลึกซึ้ง แต่ต้องระวังการมองโลกผ่านอารมณ์ คำพยากรณ์ตามลำดับชีวิต งาน อาชีพ การค้าขาย มีเกณฑ์เปลี่ยนโครงสร้างงาน หรือทำงานเบื้องหลังมากขึ้น เด่นงานที่เกี่ยวกับการวิจัย จิตวิทยา การเงิน การบำบัด การโค้ช อาจรู้สึกอึดอัดกับระบบเดิม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ คำแนะนำ อย่ากลัวการปิดฉากบางอย่าง เพื่อเปิดพลังใหม่ การลงทุน รายได้ เงิน โชคลาภ การเงินเกี่ยวข้องกับผู้อื่น หุ้นส่วน มรดก การลงทุนร่วม รายได้อาจไม่หวือหวาแต่มั่นคงขึ้น โชคลาภมาในรูปโอกาสลึกมากกว่าเงินฟลุก คำเตือน ระวังความลับทางการเงิน และข้อตกลงไม่ชัดเจน ความรัก คู่ครอง ความสัมพันธ์ เป็นเดือนแห่งการทดสอบความจริงใจ คนมีคู่ต้องเผชิญความลึก ความหึง ความคาดหวัง คนโสด ดึงดูดคนคามิก ความสัมพันธ์เข้มข้น เปลี่ยนชีวิต บทเรียน รักโดยไม่ควบคุม ไม่ยึดติด สุขภาพ ระวังฮอร์โมน ระบบสืบพันธุ์ ลำไส้ และความเครียดสะสม อารมณ์ที่เก็บลึกส่งผลต่อร่างกายโดยตรง แนะนำ ดีท็อกซ์กาย ใจ ฝึกหายใจลึก คำแนะนำด้านจิตวิญญาณ ธรรมะ การตายของตัวตนเก่า คือการเกิดของจิตที่ตื่นรู้ ฝึกปล่อยวางอดีต ภาวนาเรื่องการให้อภัย ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิต สัตว์ น้ำ โรงพยาบาล จุดเด่น จุดอ่อน และการแก้ไข จุดเด่น พลังใจสูง ลึก ซื่อสัตย์ต่อความจริง มองทะลุคน เก่งการเปลี่ยนวิกฤตเป็นพลัง จุดอ่อน คิดมาก เก็บกด หึงหวง ยึดติดความเจ็บเก่า วิธีแก้ เขียนระบายใจ ฝึกสติรู้ทันอารมณ์ก่อนตัดสินใจ พยากรณ์รายสัปดาห์รายวัน สัปดาห์ที่ 1 1-7 มกราคม เคลียร์เรื่องค้างคา งาน เอกสาร ความสัมพันธ์ ระวังคำพูดแรงจากอารมณ์ สัปดาห์ที่ 2 8-14 มกราคม การเงินขยับ ข่าวดีจากไกล ความรักเริ่มชัดเจน สัปดาห์ที่ 3 15-21 มกราคม พลังตก เหนื่อยง่าย เหมาะกับอยู่เงียบๆ ทบทวน สัปดาห์ที่ 4 22-31 มกราคม เห็นผลการตัดสินใจ มีการเริ่มต้นใหม่ในใจ รายวันโดยรวม วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีพลังลึก เหมาะตัดสินใจ วันศุกร์ระวังอารมณ์ วันอาทิตย์พลังฟื้นฟู สรุปปิดการดำเนินชีวิตและวิธีแก้ เดือนนี้คือ การเปลี่ยนผ่านของวิญญาณ ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ เลือกความจริง วางอัตตาแล้วพลังจะไหล คำแนะนำชีวิตด้านจิตวิญญาณ เมื่อยอมตายจากอดีต พลังชีวิตใหม่จะเกิดนำเนิด ภาวนาคำว่าปล่อยวาง ทำสมาธิก่อนนอน เชื่อในพลังการเปลี่ยนแปลง
ไพ่จักระแห่งจักรวาลไพ่ศักดิ์สิทธิ์7ใบปลดล็อกชีวิตบทเรียนแห่งแสงในไพ่ทั้ง7ตำรับไพ่แห่งจักรวาลปลุกพลังจักระ7ใบเส้นทางสู่โลกภายในค้นพบจักระที่ซ่อนเร้น เป็นศาสตร์ไพ่จักระนะคะซึ่งไม่ใช่แค่ใช้พยากรณ์ดูดวงชะตาเท่านั้นแต่เป็นกุญแจสำคัญเพื่อปลดล็อกด้านจิตวิญญาณเพราะความสำเร็จของเราทุกคนค่ะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณฉะนั้นในศาสตร์ไพ่จักระจะเป็นศิลปะแห่งพลังงานนะคะเพื่อให้เราเข้าใจพลังงานภายในตัวเราทั้งหมด7ตำแหน่ง7ศูนย์โดยมีไพ่เป็นตัวแทนของศูนย์พลังงานทั้ง7ตำแหน่งนะคะคู่มือไพ่จักระนะคะจะ ทำขึ้นมานะคะรวม4ศาสตร์คือศาสตร์แห่งจักรวาลซึ่งเป็นศาสตร์ด้านควอนตัมและศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ เป็นการเยียวยาและคืนสมดุลให้กับพลังชีวิตศาสตร์แห่งควอนตัมเป็นการเชื่อมโยงความเป็นจริงระดับพลังงานที่ละเอียดลึกซึ้ง และศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีเพื่อปรับเสริมดวงชะตาแก้จุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่การเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต สุดท้ายเลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นศาสตร์ที่มุ่งเน้นให้เราฝึกฝนตนเองฝึกฝนจิตวิญญาณคือการฝึกสติฝึกสมาธิผ่านการสัมผัสและจับไพ่ รวมถึงการตีความหมายของไพ่ด้วยจิตวิญญาณหรือธาตุรู้ธาตุต้นกำเนิดจิตเดิมแท้เพราะสิ่งที่เราจะฝึกเราจะฝึกที่จิต รวมถึงการนะคะใช้เป็นอาชีพสร้างอาชีพให้กับตนเองเป็นนักอ่านพลังงานเป็นนักอ่านพยากรณ์ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาบำบัดจิตใจผู้คนนั่นหมายความว่าเป็นทั้งแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนเป็นนักอ่านพลังงานสื่อสารโลกภายในปลดล็อกชีวิตให้กับคุณนี่คือศาสตร์ไพ่จักระค่ะในศาสตร์ไพ่จักระนะคะ จะมีด้วยกัน 7 ใบ 70 พลังงานตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 ไพ่จักระใบที่ 1 จนถึงไพ่จักระ ใบที่ 7 นะคะ โดยจะมีคู่มือหนังสือในรูปของอีบุ๊กนะคะสำหรับนะคะเอาไว้นะคะเป็นคู่มือในการอ่านในการเอามาช่วยในการพยากรณ์นะคะ นี่คือศาสตร์ที่นะคะจะ มีจำหน่ายผ่านร้านค้าออนไลน์นะคะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ กดอ่านข้อมูลผ่านตะกร้าหรือลิงก์นะคะผลิตภัณฑ์สินค้าได้เลยค่ะ